สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมา วันนี้คุณยายจะมาดูหลานๆเรียนหนังสือนะคะ วันนี้ไปตรวจหลานๆเรียนหนังสือนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นะคะ วันนี้หลานเรียนหนังสืออยู่นะคะ
来了。
ภาษาอะไรอะฝันครับ
ภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีน ตอนนี้คุณครูกำลังสอนภาษาจีนอยู่นะคะ ครูกำลังสอนภาษาจีนอยู่ อันนี้เป็นหลาน เป็นหลานคนโตนะคะ เดี๋ยวไปอีกห้องหนึ่งนะคะ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นหลาน หลานอีกคนหนึ่ง ภูมิใจ ยายถ่ายวิดีโอ นั่งให้เรียบร้อย อ่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีคร
ได้นะคัรับ
บภูมิใจกำลังเรียนหนังสือนะคะ คุณครูกำลังเช็คชื่ออยู่นะคะ วันนี้เรียนวิชาอะไรลูก
เรียนภาษาไทยครับ
เรียนเออเรียนภาษาไทยนะคะ โอเคค่ะ เอาไป วันนี้หลานเรียนหนังสืออยู่นะคะ หลานเรียนหนังสืออยู่ อาปลาทูลงล่างลูกแล้ว โอเคค่ะ ไปลูก อ้าว เสร็จแล้ว ค่ะ วันนี้เออคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานนะคะ คุณยายก็ดูแลหลานๆอยู่บ้านนะคะ นะเออน้องเขาเรียนหนังสืออยู่บ้านนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย